ปล่อยพลังลบออกจาก สมองบ้างก็ดีนะครับ เอ๊ะทำไมวันนี้มาพูดถึงเรื่องของการปล่อยพลังลบออกจากสมอง ในเมื่อเราสอนกันมาอยู่โดยตลอดว่าเราต้องรู้จักคิดบวกให้มากๆ การคิดบวกก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยให้เรามีความคิดที่ดี มีครีเอทีฟ มีความคิดที่สร้างสรรค์ แต่การปล่อยความคิดลบๆออกมาเนี่ยด้วยการระบายด้วยการพูดด้วยการบ่นหรือแม้กระทั่งเรื่องของการนินทา นะครับ อันนี้ถามว่ามันมีส่วนดีไหมนะครับ ข้อดีของมันก็คืออะไรครับ คือเมื่อเรามีพลังลบในหัว มีความคิดลบๆอยู่ในหัวนะครับ ถ้าเราได้ระบายบ้าง ได้นินทาบ้างนะครับ ได้ปล่อยมันออกมันมาบ้าง มันเหมือนกับการได้ชะล้างสารพิษ มันเหมือนกับว่าการได้ระบายสารพิษออกจากสมอง เหมือนรถนะครับ รถที่มันระบายควันพิษออกมาเนาะ ถ้ามันไม่ระบายควันพิษออกมาเนี่ยนะ ปิดคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในตัวมันเนี่ยเครื่องมันก็จะเจ๊งพังนะครับ ของเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราได้มีการปล่อยความคิดลบๆออกมาบ้างด้วยการพูดด้วยการคุยนะกับใครก็แล้วแต่นะครับ เรียกว่าเป็นการระบายพลังลบออกมา ระบาย toxic หรือว่าสารพิษในสมองในความคิดของเราออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ นะหลังจากที่เราปล่อยมันออกมาแล้ว เราก็ต้องรู้ว่า เอ้ยนี่นะ ไอสิ่งที่เราพูดไปนินทาไป หรือระบายกับเพื่อนออกไปเนี่ย มันเป็นพลังลบๆ มันเป็นความคิดลบที่เราปล่อยออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นพอรู้แล้วนะครับ เราก็ จะได้เข้าใจว่าที่เราปล่อยออกไปที่เราระบายออกไป ก็เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีสารพิษทางความคิด มันจะได้ไม่มี toxic ทางความคิด อยู่ในหัวสมองหรือว่าอยู่ในจิตใจเราเยอะเกินไป เราได้ระบายสารพิษออกไปจากความคิดของเราบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ นั่นคือประโยชน์ของมัน พอรู้แล้วนะครับ พอรู้แล้ว เราก็จะได้คิดต่อไปว่า เอ๊ะ อันเนี้ย ที่เราพูดออกไปพูดในสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าระบายในสิ่งที่ไม่ดี หรือว่ามีการมานั่งติฉินนินทาผู้อื่นกับเพื่อนๆ อย่างเงี้ยเราก็รู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่การระบาย นั่นเป็นการเพียงแค่การนำสิ่งที่ ไม่ดีนำความคิดที่ไม่ดีออกมาพูดมันออกมาระบายมันออกมา แล้วก็จบแค่นั้นไม่ต้องนำไปคิดต่อ ไม่ต้องนำไปให้มันเศร้าหมองใจต่อ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่อง หลักการคิดนะครับ ในการ ระบายในการพูดสิ่งที่ไม่ดีออกมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรู้ตัวด้วยเนาะอันนี้คือไม่ได้มาสอนให้เราพูดคิด หรือว่าทำสิ่งไม่ดี หรือว่าการนินทาติฉินผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็จะบอกแค่ว่าถ้าเราทำไปแล้วนะครับ แล้วเรามารู้สึกตัวทีหลังว่าเฮ้ยเมื่อกี้ ที่เราพูดออกไปหลุดปากออกไป เผลอออกไป เนี่ยเราทำไปเพราะอะไร เพราะว่า มันอัดอั้นตันใจ นะมันอัดอั้นตันใจเราได้ระบายออกไปแล้วเราก็สบายใจมันทำให้เราสบายใจนั่นคือประโยชน์นั่นคือผลของมันนะครับให้เรารู้แค่นั้นพอแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราพูดออกไประบายออกไป มันเป็นสิ่งดี อย่างเดียวหรือเปล่าหรือมันจะมีโทษอะไรตามมาไหมนะครับเช่นไปพูดกับคนที่เดี๋ยวเขาก็ไปพูดต่อไประบายกับคนที่เดี๋ยวเขาก็ไประบายต่ออาจจะนำผลไม่ดีมาสู่เราได้เพราะฉะนั้นนะครับจะพูดกับใครจะระบายกับใครต้องดูดีๆว่าคนที่เราคุยด้วยพูดด้วยไว้ใจได้หรือเปล่าเขายอมรับฟังเราหรือเปล่าเขาเป็นเพื่อนแท้ของเราหรือเปล่านะครับถ้าเขายอมที่จะรับฟังเรานะโดยที่ไม่ไปพูดต่ออันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีเป็นผลดีนะครับเพราะว่าการที่เราระบายสารพิษออกมา นั้นมันก็จะมีประโยชน์อย่างเดียวไม่ได้มีโทษอะไรเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับเมื่อเรา ระบายสิ่งของที่ไม่ดีออกแล้วด้วยการพูดไม่ดีหรือว่าด้วยการไปติฉินนินทาใครนะครับก็กลับมารู้ตัวเองว่าที่เราทำออกไปนั้นเพียงแค่เพื่อระบายความคิดที่มันไม่ดีออกไปจากสมองเพื่อระบายสารพิษออกไปจากความคิดออกไปจากสมองเท่านั้นเองแล้วก็ที่สำคัญอย่าเอามันมาคิดต่ออย่าเอามันมาหมกมุ่นในหัวต่อนะครับมันจะกลายเป็นความทุกข์ระยะยาวสวัสดีครับ